จากการนิเทศห้องเรียนที่จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ก็ได้เห็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆ ทั้งครูและนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรม และช่วยกันลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยความตั้งใจ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะลงมือปฏิบัติกิจกรรม ได้เห็นการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆ ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน ได้ฝึกและร่วมกันทำกิจกรรม ที่จะสามารถดำรงชีวิตในอนาคตได้อย่างมีความสุข
จริงๆ แล้วนะคะ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning นะคะ ก็เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่คณะครูแล้วก็ทางโรงเรียนได้นำมาใช้กันเป็นประจำนะคะ เนื่องจากได้ผลตอบรับที่ดีจากผู้เรียน เกิดการพัฒนาทักษะที่หลากหลายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ การคิด การแก้ไขปัญหา การมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน รวมไปถึงการมีทักษะชีวิต ที่จะทำให้ผู้เรียนแล้วก็ครูมีความสุขในการเรียนรู้ร่วมกันด้วยค่ะ
เนื่องจากบริบทของผู้เรียนเปลี่ยนไป รูปแบบการเรียนรู้จึงต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องกับผู้เรียน ในปัจจุบันโรงเรียนของเราได้นำการสอนแบบ Active Learning เข้ามาปรับใช้ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ มีประสบการณ์ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้เรียนเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดประสบการณ์ที่คงทนแก่ผู้เรียน และดีมากกว่าการจดจำจากแบบในหนังสือเรียนครับ
ได้ทำร่วมกับเพื่อน ได้มีเกมสนุกๆ ได้มีกิจกรรม ได้ทำด้วยตัวเอง ได้ทำโจทย์ยาก ได้ทำการบวก ลบ คูณ หาร แล้วก็ฝึกบทเพลงให้ฟังด้วยค่ะ แล้วก็เล่นเกมหลากหลายเกม ทำกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมค่ะ
คุณครูสอนสนุก ผมได้เล่นเกมกับเพื่อนเพื่อน ผมก็สนุก เพื่อนเพื่อนก็สนุก ผมชอบมากมากเลยครับ
รู้สึกสนุกค่ะ ครูชอบมีกิจกรรมและมีเกมให้หนูกับเพื่อนๆเล่น และได้รู้เทคโนโลยีใหม่ๆและแอปพลิเคชันใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ชอบค่ะ สนุกสนาน ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ได้ออกแบบผลงานที่ตัวเองกล้าทำค่ะ ได้นำเสนอกับเพื่อนๆ ทุกคนต่างมีไอเดียไม่เหมือนกันค่ะ ในการทำลงมาในกลุ่มไวรัสค่ะ